กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใผอยากกิ๋นข้าว พ่อแม่พี่น้อง แล้ววันนี้เป๋นเมนูตี้ต้อมชอบ แล้วก็หื้อตี้นึ่งเหมือนกั๋นนะ พ่อแม่พี่น้อง เป๋นต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มส้มตี๋นควาย พ่อแม่พี่น้อง ป๊า ส้มๆ เหมาะๆ พ่อแม่พี่น้อง ตึงว่าน้ำจิ้มอยู่ด้านข้างเน่อ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋น พ่อแม่พี่น้อง ลำ ส้มเหมาะ เปื่อยขนาด พ่อแม่พี่น้อง ต้มตุ๋นเปื่อยๆ อู้ แนะนำพ่อแม่พี่น้อง ลำ นี่ ป้อแม่ปี้น้อง เอ็นเป๋นเอ็น ต้อมชอบตะตี๋นมันน่ะ จะมีเอ็นกับหนัง ป้อแม่ปี้น้อง อู้ย เหมาะขนาด บ่าเจ๊า แดดออกมาหน้อย ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ตุ๋นเปื่อยๆ เอากระดูกออก ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เอามาปรุงเครื่อง เปื่อยขนาด ป้อแม่ปี้น้อง หนังเป๋นหนัง เอ็นเป๋นเอ็น ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ขาอ่อนก่ำลังดี ป้อแม่ปี้น้อง หอมแดงใส่เป๋นหัวๆ หวาน ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ตี๋นใหญ่แบบจุกๆ เลย ป้อแม่ปี้น้อง โอ้โห ใหญ่แต๊ใหญ่ว่านะ ตี๋นนะ ช่วงนี้ก็โสมๆหน่อยเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ผ่อลูกน้อย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลูกก็จะได้ 2 เดือนแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ก็ยังแควนน้อย ช่วงเดือนแรกนะ โอ้ย หนัก ก๋างคืนนี่บอกเลยว่าบ่ได้นอนแน่นอน ป้อแม่ปี้น้อง ก๋างคืนนี่นะ ต้อมชอบตั๋วเนี่ย เอ็นเป๋นเอ็น หนังเป๋นหนัง ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ตี้ฮ้องๆ นี่นกจั๊ว ตี้ฮ้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดน่ะ บ่ใจ้นกเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง คนเหนือก็จะฮู้ดีเนาะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด จะเป๋นแมงอีเลน ป้อแม่ปี้น้อง กระรอก โอ้ย เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่าเนาะ วันนี้ต้มปรุงแบบส้ม ป้อแม่ปี้น้อง ส้มเผ็ด แต่จะส้มโดดเลย <laughs> ใส่มะขาม มะขามเปียก มะขามเปียกนักไปหน่อย <laughs> ใส่มะขามเปียกนักไปหน่อย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แต่ก็ลำเหมาะ ต้อมชอบส้มๆ เผ็ดๆ อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใผบ่ชอบส้มเนี่ย เมนูเนี่ย วันเนี้ยตี้ต้อมปรุงอาจจะส้มไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะลำ ข่าขุดใหม่ๆ จะคงจะไคร้ก็ปลูกเอง ยิ่งได้เข้าหน้าฝนนี่ ตึงว่าก่อใหญ่ขนาดจะไคร้ ป้อแม่ปี้น้อง ข่าเคือก็แตกยอด สะบุสะบุน ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มีข่าอ่อนก็แตกมานักเนาะ แต่วันนี้ต้อมเอาอ่อนบ่นัก เอาอ่อนก๋ำลังดีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ข่านะ เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้มส้มเนาะ ต้มยำ ต้มแซ่บเนี่ย ก็ประมาณไปตางเดียวกั๋นเนี่ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่าลำ ซดน้ำหวานๆ หวานมาจากต้มตุ๋นของตี๋นควาย แล้วก็หวานหัว นี่ป้อแม่ปี้น้อง หอมแดงนี่นะ ถ้าเฮาเอามาใส่ยำ เอามาใส่หยังนี่นะ ต้มยำ ต้มแซ่บนี่นะ ใส่เป๋นหัวๆ เนี่ย เวลาสุกมาหวาน ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มะเขือส้มเหมือนกั๋นเนาะ มะเขือส้มเนี่ย เวลาใส่แก๋งๆ เนี่ย เวลาสุกมาเนี่ย หวาน ป้อแม่ปี้น้อง อู้ย เหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตี๋นควายก็ อู้ ป้อแม่ปี้น้อง หนังเป๋นหนัง เอ็นเป๋นเอ็นเนาะ เอ็นก็เอ็นใหญ่ กิ๋นสะใจ๋ขนาด อิ่ม ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ ตึงว่า ใหญ่ขนาดอะ ตี๋นควายเปิ้นน่ะเนาะ โอ้ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า เต็มถาดอาเยียะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ลำอิ่มเนาะ วันนี้ก็มากับบรรยากาศครึ้มๆ แหมเช่นเคยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นจาอี้เป๋น 2 อาทิตย์ละ ผมว่านะ เป๋น 2 อาทิตย์ละ บ่าเจ๊ามีแดดออกแวบๆ มาหน้อยเดียวเนาะ หีบซักผ้า ดีใจ๋เนาะ เออ วันนี้หีบซักผ้า เอาตากเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ไปๆ มาๆ แดดกำเดียว เนี่ยกะบดมา ในแหมสักกำก็จะ ต้องว่าก็ถ้าจะลงเม็ดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อุ้ย ก็โอเคครับผมเนาะ วันนี้ก็ลำแต๊ลำว่า แล้วก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน เมนูตี้ขอมา ก็จะทยอยเยียะหื้อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เมนูเป๋นบางท่านขอมาเนี่ยก็รอเมินหน้อยเนาะ ปกติคนตี้ขอเมนูมา ตี้รอเมินหน้อยก็เพราะว่าเป๋นบางครั้งต้อมเพิ่งทำไปอี้เนาะ อย่างเช่นมีคนขอหมกหม้อหน่อไม้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่หมูสามจั๊น แล้วทีนี้เพิ่งกิ๋นไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วทีนี้มันก็แหมรอบก็จะรอเมินหน้อยเนาะ ถ้าก็ผ่อคลิปเก่าไปก่อนเน่อเนาะ เพราะว่าคลิปก็บ่เก่านัก ก็ประมาณ 10 กว่าวัน 20 วันนี่นะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็รบกวนรับชมคลิปเก่าไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าจังหวะดีๆ ก็จะจัดหื้อใหม่เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจ๋กั๋นเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะโทรมๆ หน่อยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลูกยังอ่อนอยู่ ยังน้อยอยู่เนาะ เดือนป๋าย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ตุ๊กน้อยเนาะ ช่วงแรกเนาะ มันก็พักผ่อนน้อย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ต่อหื้อเฮาง่วงนอนใค่หลับเต้าใดนะ ลูกฮ้องแอ้แอ้แอ้ เฮาก็ต้อง โอ้ย ดึงตั๋วเองขึ้นมาแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็บ่ค่อยได้หลับดีอะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คนตี้มีลูกใหม่ๆ ก็เข้าใจ๋กั๋นดีเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเน่อเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้า ป้อแม่ปี้น้อง กับบรรยากาศครึ้มๆ แหมเช่นเคยนะครับผมเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ